อยากเล่นก็เล่น
อี เลขที่อยู่ฝั่งนู้นคืออะไรเนี่ย
ประตู ซี โอ เอ อ่ะแต่ไม่รู้มัน ใช้ทำอะไรเหมือนกัน พี่ลิปไม่เล่นเหรอ
พี่ลิศเครียดอยู่ลบเจ็ด
ลบตาเดียวไม่ใช่เหรอหรือว่าตาก็แตกเหมือนกัน
เพิ่งเล่นตาแรกนี่แหละ
อ้าวเหรอ
อ้าวแบนนักบวชอีก
โอ้ด่านนี้ก็ต้องแบนนักบวชครับ ตัวช่วยตัวเดียวพอไหมล่ะ เออนะ
ก็เลย
ก็อาจจะกลายเป็นระบบแทน มากเลย เนี่ย
ไอ้ด่านเหี้ยนี่เกิดเกิดตรงกลางทุกรอบ ไม่เข้าใจ
อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ประตูเก่าอ่ะจะบอกยังไงดีรู้จักประตูเก่าไหม
ไม่รู้
ประตูที่เมื่อก่อนมันเคยเปิดได้อะ
หลุมอยู่สุสาน
อุ้ยอะไรอ่ะ ตรงกลางระหว่างอยู่ตรงกลาง
ล่ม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 ออกเกชาเออเกชา
เกอิชา เกอิชา
เดินไปทางไอ้ เครื่องที่มันอยู่ห่างที่มีสองไม้อะ ประตูฝั่งนู้นอะประตูสุสานอะ
ไปสุสานแล้วไปประตูสุสานแล้ว
เออประตูสุสาน
ติดอะไร
เอ๊ะ
เฮ้ย ไม่มีแล้วตัวช่วย
<laughs> หมดแล้วตัวช่วย
มันคิดว่าไฟตามมา แล้วลงรถไฟหนียังไงวะเนี่ย
ใช้ใช้ใช้
หึ
นาฬิกา
ใครเนี่ย
เอง
มันไม่เอา
ไม่เอาไม่ยอมไล่นกแดง
ไม่นะ
อ๋อคือไล่ไล่นกแล้ว
เมื่อกี้พี่ปั่นเครื่องตรงนู้นไปประมาณสักสามสิบสี่สิบแล้ว
เครื่องไหนอะ
เครื่องหน้าบ้านสองชั้นอะ
โอ้ย
เห็นท่าเหมือนมันจะเปลี่ยนตัวก็เลย
เปลี่ยนแล้วจ้า
ปั่นทำเครื่องผลิตเหรอ
อยู่กับมิกกลางแมป
โอ้โหทำไมโดนวะ ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอา
แม่
เหมือนกลับไปหานุกอะ
อะไรอีกวะ
ออกไปหา
เอ้ย อีห้า
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย อ่ะพี่เอาให้เสร็จก่อนก็ได้
จะเอากูเหรอ
เอ้า
จะเอากูเหรอ
เดี๋ยว
แล้วมา teleport มาเพื่ออะไร
เดี๋ยว
มาตีคลิกเดียวแล้วก็ไปนั้น
เสร็จแล้วมันจะแจ้งเตือนนะดิต้องฮิวก่อน
ปัญหา
ไม่เป็นไรเสร็จก็เจอก็เจอมันไม่น่าจะมานะ
โอ้ย
นี่พี่ดิต้องเข้าก่อนแล้วปูยังไม่ได้ฮิวเลยปูอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านสองชั้นเนี่ยเครื่องเก่าพี่ติดอะ
โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวใกล้เสร็จยัง
ใกล้เสร็จละ เก็บช่วยก็ได้นะคะไม่นี่
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าช่วยปูล้มดิ
ไปปั่นเครื่องเก่าให้หน่อยที่พี่พี่ปูลงรถไฟเมื่อกี้
ปูออกมาฮิวเดี๋ยวปูก็รอช่วยรอบสองมา
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไล่พี่นุกมันไล่พี่
เอออย่างอย่างเงี้ยดีแล้ว
อ่ะ
มันน่าจะแค่มาเอาแผลที่ล้มอ่ะหรือไปเอาล้มก่อนหรือเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว
ตรงนี้เลยเหรอ
เครื่องตรงตรงที่พี่ล้มอ่ะเหมือนมีคนปั่นไปแล้วสักสี่สิบอ่ะ
ใช่เครื่องนุกเอง น่าจะยี่สิบสามสิบแล้วข้างนั้น
สี่สิบแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ช่วยแล้วก็วิ่งไปไกลๆนะออกไปจากเครื่องนั้น
ได้ได้ได้เดี๋ยววิ่งออกเป็นเลนกลางเลย
เออ
ใครช่วยเนี่ย
ช่วย
ลุกเอาเครื่องนี้เลยก็ได้ เครื่องปลอดภัย
โอ้โห
ปลอดภัยจริงหรือเปล่า
จริง มันเอาที่หลิบปูเอาปูถอดเครื่องนั้นอยู่ปะ
พอ
ช่วยเองก็ได้รอบเนี้ย
ขอรูปมิกสักรูปจะปังเลย ถ้าได้รูปมิกช่วยสักรูปหนึ่งนะ ทันเลย
ระวังมันบินระวังมันบิน
ได้ได้
ระวังมันบินไปนะ
ทันอยู่แล้ว
ระวังมันมันจะปาแล้วปาแล้วมิก
ไม่มันปาหาปูนี่
โอเค
นุกจุดก่อนเลยเด้องั้นนะ
เครื่องเตียง
ไปไปขึ้นชั้นสองเลย
เอ้า โอ้ยปู
ถึงจุดเลยอะครับ
โดนใครโดนรถชนวะ
มาถึงจุดเลยครับเนี่ย
มือลั่น
มันเอามิกปะดูปูอะ
โอ้ย
ระวังนะระวังนะ
โอ้ทำไม มาถึงจุดเลย
มือมันชักมือไม่ออก
งง งงมาก
ช่วยด้วย
ไอ้นุกบินยังอ่ะบินแล้วใช่ป่ะ
บินแล้วบินแล้ว
ไม่เปิดประตูเดี๋ยวมิกเอาลูกไปช่วยช่วยนุก เพิ่งโดนนะ
พี่ลิดเปิดประตูยัง
พี่อยู่ประตูนุกเนี่ย
โอ้ย มันกลับไปแล้วมันไม่เอา
กลับไปหาปูอ่ะ
กลับไปหามิก
ไม่ไม่ดึงกันนะ
เอาเอาลุกเลยลุกให้ได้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 
กำลังเปิดประตูมิกเออปุ๊
ดูเหมือนจะเล่น
เปิดประตูอยู่
เดี๋ยวถ่วงเวลาให้
ห้าสิบ
นุกเท่าไหร่ละอยู่อยู่เท่าไหร่ละ มันกลับไปเอานุกอ่ะ
ประตูเปิดแล้วนะนุก
นี่ต้อง ตั้งรูปอะ
เปิดอ้าวเปิดฝั่งเดียวเหรอ
ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียว
ฝั่งนี้
ไปละ
เออ เปิดฝั่งหนึ่งทำไมกูวิ่งกลับไปด้านนู้นหรอ
เออ
มีรูปนะมีรูปนะวิ่งมาตรงประตูเอาไม่มาละ
เอาโดนชน
ไปเถอะ
เอา
สวยแล้ว
ความแน่
หานดิ
ทันไหมเนี่ย
ไปเถอะ
หานโอ้
<laughs> ยังมีอารมณ์โดนชนอีก
ขำใหญ่เลยอะ
ไม่เห็น
ไม่ได้มองอ่ะ
อีห่า อีห่านี่เล่นแปลกๆ